สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าธรรมะ เสียงนี้เล่าจริงไม่ใช้ AI นะครับ วันนี้เสนอเรื่อง ฝึกใจให้เป็นกลาง องคุลีมานนั้นเป็นมหาโจร แต่เมื่อบวชเป็นภิกษุก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและใฝ่ธรรม เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าว่าให้รู้จักแสวงหากัลยาณมิตร พระองคุลีมานน้อมรับคำสอนดังกล่าว จึงได้ไปรู้จักกับพระรูปหนึ่งที่มีชื่อว่าพระนันทิยะ พระนันทิยะมีพื้นเพคล้ายพระองคุลีมานก็คือเป็นลูกเศรษฐีเมืองสาวัตถี ภายหลังมีศรัทธาจึงออกบวช ตอนแรกที่ท่านตั้งใจบวช พ่อแม่ไม่อยากให้บวช ท่านจึงรู้สึกลังเลบังเอิญคืนนั้นระหว่างที่ครุ่นคิดเรื่องของการบวช ได้เดินผ่านบ้านของช่างทองที่คุ้นเคย เห็นศพตั้งอยู่ ผู้ตายเป็นลูกสาวมีอายุเท่าๆกับตน ป่วยแค่2 วันก็ตาย เมื่อเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต นันทิยะจึงตั้งใจออกบวชอย่างเต็มที่ เมื่อพ่อแม่ไม่ให้บวชก็ประท้วงด้วยการอดอาหารสุดท้ายก็ได้บวช วิธีนี้ใช้กันหลายคนมาก เช่น พระรัฐบาลที่เป็นเอตทัคคะในทางบวชด้วยศรัทธา หรือแม้แต่พระสุทินที่เป็นต้นบัญญัติของปฐมปาราชิก ก็ใช้วิธีอดอาหารเพื่อขอบวชเช่นกัน เมื่อพระนันทิยะบวชได้10 กว่าปี ก็ได้ข่าวว่าพ่อแม่ของตัวเองซึ่งเคยเป็นเศรษฐีร่ำรวยกลายเป็นขอทาน ก็เสียใจมาก จึงตัดสินใจจะสึกเพื่อไปดูแลพ่อแม่ ท่านจึงเดินทางกลับเมืองสาวัตถี ก่อนจะเข้าเมืองได้แวะไปยังวัดเชตวัน เพื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย พอได้ฟังคำสอนเกี่ยวกับการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ว่าไม่มีอะไรประเสริฐกว่าการทำให้ท่านตั้งอยู่ในคุณความดี มีศรัทธา ศีล จาคะ และปัญญาเป็นต้น ท่านก็เปลี่ยนใจไม่สึก ตัดสินใจบิณฑบาตเลี้ยงพ่อแม่ ได้อะไรก็เอาให้พ่อแม่เกือบหมด จนร่างกายผ่ายผอม ภายหลังพระในวัดรู้ว่าพระนันทิยะบิณฑบาตเลี้ยงพ่อแม่จึงไปทูลฟ้อง พระพุทธเจ้าเรียกมาถาม พระนันทิยะก็ยอมรับ พระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญว่า พระนันทิยะทำถูกต้องแล้ว ตั้งอยู่ในความกตัญญูกตเวทิตาอันควรสรรเสริญ เมื่อพระองคุลีมานมาพบพระนันทิยะได้สนทนาธรรมกัน พระองคุลีมานถามว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรท่านบ้าง พระนันทิยะตอบว่า พระผู้มีพระภาคสอนว่าให้ปล่อยวางทั้งข้างหน้า ข้างหลังและท่ามกลาง มิให้ยึดอยู่ในอารมณ์อันเป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน อารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจ เมื่อเกิดวางให้เป็นกองกองไว้ณที่นั้น อย่านำมาเก็บไว้แบกไว้ เขาด่าว่าเราบนบก จงกองคำด่าว่านั้นไว้บนบก อย่านำติดตัวไปในน้ำด้วย เขาด่าว่าเราในน้ำ จงกองคำด่านั้นอยู่ในน้ำ อย่านำติดตัวขึ้นมาบนบกด้วย หรือเขาด่าว่าอยู่ในเมือง จงกองไว้ในเมือง อย่านำติดตัวมาจนถึงเชตวันนี้ นี้เป็นหัวใจของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือการปล่อยวาง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน คนเราทุกข์ก็เพราะว่าแบกอดีตไว้ ยึดติดเรื่องราวในอดีต สิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจ เมื่อระลึกถึงก็เป็นทุกข์ โดยเฉพาะเมื่อสิ่งนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้ว เช่น แต่ก่อนเคยเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อน แต่ตอนนี้ไม่สามารถไปเที่ยวกับใครได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะเจ็บป่วยหรือพิการ พอนึกถึงก็อาลัยอาวรณ์ นึกถึงของรักของหวงที่หายไป ก็เสียดาย นึกถึงคำต่อว่าด่าทอที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน แม้คนพูดจำไม่ได้แล้ว แต่เรากลับจำได้แม่น นึกถึงก็เป็นทุกข์ อันนี้เรียกว่ายึดติดในอดีต ส่วนยึดติดในอนาคตหมายถึง การนึกถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นึกถึงเหตุการณ์ข้างหน้า แล้วปรุงแต่งไปในทางลบ ทำให้วิตกกังวล เช่น นึกถึงงานหลายชิ้นที่ยังคั่งค้างอยู่ รอชำระสะสาง นึกถึงหนี้สินที่ยังไม่จ่าย นึกถึงลูกว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ทั้งๆที่นึกไปแล้วก็ไม่ช่วยอะไร ห่วงกังวลแค่ไหนก็ไม่ทำให้อะไรนั้นดีขึ้น แต่ก็ยังนึก ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คนเราส่วนใหญ่ทุกข์ก็เพราะหวนระลึกถึงอดีตด้วยความคร่ำครวญหรือไม่ ก็เพราะห่วงพะวงกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความทุกข์ใจส่วนใหญ่ของคนเราก็วนเวียนอยู่กับสองเรื่องนี้ แต่บางครั้งมีทุกข์เพราะยึดติดกับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดถือเช่นเดียวกัน อารมณ์ปัจจุบันได้แก่อะไรบ้าง เช่น ความปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นกับเราในขณะนี้ เสียงพูดคุย เสียงโทรศัพท์ เสียงฟ้าร้อง เสียงหมาเห่าที่สอดแทรกเข้ามา ถ้าเรายึดติดกับมัน จดจ่อมัน เราก็ทุกข์ทันที เมื่อเกิดความหงุดหงิดก็พยายามผลักไส แต่สิ่งที่ยิ่งผลักไสก็ยิ่งจะยึดติด เมื่อเราชังอะไร ใจก็จะนึกถึงแต่สิ่งนั้น เช่น เมื่อมือเราถูกของเหม็น ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือปลาร้า เราก็จะพยายามเช็ดมือให้สะอาด พอเช็ดเสร็จเราควรทำอย่างไร เอานิ้วมาดมใช่ไหม ยิ่งเหม็นก็ยิ่งดม ยิ่งผลักไสก็ยิ่งยึดติด คล้ายๆกับเวลามีรถมาจอดขวางหน้าบ้าน เราก็พยายามเข็น ยิ่งเข็นรถให้ไกลตัวเท่าไหร่ ตัวเราก็ยิ่งแนบชิดกับตัวรถคันนั้น ยิ่งผลักไสให้ห่างออกไปเท่าไหร่ กลับยิ่งใกล้ชิด การยึดติดทำให้ทุกข์ การผลักไสทำให้ทุกข์ เราลองสังเกตดู เวลาที่มีเสียงดัง ทันทีที่เสียงดังเรารู้สึกไม่พอใจ อยากผลักไส เพียงแค่นี้ก็เป็นทุกข์แล้ว แต่ถ้าเราแค่ได้ยินเฉยๆ สักแต่ว่าได้ยิน ทำใจเป็นกลางกับเสียงนั้น เราจะเห็นความแตกต่าง ยิ่งผลักไส ยิ่งชัง ใจก็ยิ่งทุกข์ พอรู้สึกเฉยๆ ความทุกข์ก็ลดลง มีการศึกษาพบว่าคนที่กลัวเข็มฉีดยาพอโดนเข็มทิ่มลงไป จะมีความรู้สึกเจ็บปวดเป็น3เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่กลัวเข็มฉีดยา กล่าวอีกนัยหนึ่งความกลัวทำให้ความเจ็บปวดเพิ่มอีก2เท่า ความเจ็บทางกาย1ส่วน ความเจ็บทางใจ2ส่วน รวมเป็น3ส่วน ความกลัวเป็นอาการผลักไสอย่างหนึ่ง เมื่อเรากลัวสิ่งใด ใจก็จะผลักไสสิ่งนั้น แต่เมื่อมันไม่ยอมไป ก็ทำให้เป็นทุกข์ เสียงที่มากระทบหู ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือเสียงมอเตอร์ไซค์ ทันทีที่เราไม่ชอบ เราผลักไส ก็ทุกข์ใจทันที แต่ถ้าเราลองทำใจเฉยๆ หรือทำใจเป็นกลาง ความทุกข์ก็ลดหวบลงไปจนรู้สึกเป็นปกติ จะว่าไปแล้ว จะทุกข์หรือไม่อยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่ใจของเรารู้สึกอย่างไรต่อเสียงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ระดับความดังของเสียง เมื่อปีที่แล้ว อาตมาไปอินเดีย ไปสังเวชนียสถานที่พุทธคยา ผู้คนค่อนข้างพลุกพล่าน ยิ่งเข้าไปใกล้เจดีย์พุทธคยา หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ คนก็ยิ่งเยอะ เสียงก็ยิ่งดัง ส่วนใหญ่เป็นเสียงสวดมนต์ ถ้าเป็นกลุ่มคนไทยเสียงจะดังมาก เพราะสวดมนต์ระหว่างเดิน ประทักษิณารอบเจดีย์พุทธคยา ผู้นำสวดมีไมโครโฟนมาด้วย และดูเหมือนจะเชื่อว่า ยิ่งสวดดังเท่าไร จะยิ่งได้บุญมากเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีการสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และแสดงธรรมอยู่ข้างๆต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งนี่เฉพาะคนไทย ยังมีพม่า ลังกา เขมร ทิเบต ต่างคนต่างสวด เสียงดังระงม แต่สังเกตว่า ระหว่างที่มีเสียงดังเซ็งแซ่ มีหลายคนหลายสิบคน นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่รอบเจดีย์พุทธคยา ราวกับว่า เสียงดังทั้งหลายนั้นทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลย ทำไมคนเหล่านั้น ยังสามารถนั่งอย่างสงบได้ท่ามกลางเสียงที่ดังมาก ถ้าเราได้ยินเสียงดังระดับนี้ อยู่กลางถนนหรือในตลาด คงจะอยู่ไม่เป็นสุข นั่งสมาธิไม่ได้ แต่ทำไมเสียงดังระดับเดียวกัน ผู้คนที่พุทธคยาสามารถนั่งสมาธิได้อย่างสงบ นั่นเป็นเพราะว่า ใจเขาไม่ปฏิเสธเสียงเหล่านั้น เขารู้ว่านั่นคือเสียงสวดมนต์ แม้ฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าเป็นเสียงแห่งการสรรเสริญพระรัตนตรัย จิตไม่รู้สึกเป็นลบต่อเสียง จึงสงบนิ่งได้ นั่งสมาธิได้อย่างสบาย แต่ถ้าเป็นเสียงในตลาด คนส่วนใหญ่จะนั่งสมาธิไม่ได้ เพราะใจรู้สึกเป็นลบต่อเสียง ความทุกข์ใจของคนเราไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือไม่ดัง แต่อยู่ที่ความรู้สึกว่าเป็นลบหรือเป็นบวก หรือเป็นกลางต่อเสียงนั้น แม้เสียงเบาแต่ถ้าใจเป็นลบต่อเสียงนั้นก็รำคาญไม่พอใจ ในทางตรงข้าม แม้ว่าเสียงดัง แต่ถ้าใจนั้นรู้สึกเป็นกลางหรือเป็นบวก ความสงบก็เกิดขึ้นได้ จะเห็นได้ว่าความทุกข์จริงๆไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดอะไรกับเรา แต่อยู่ที่ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งนั้น เช่น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้ารู้สึกเป็นลบกับอาการป่วยไข้ก็จะทุกข์มาก ทุกข์กายก็ส่วนหนึ่งแล้ว พอมีความรู้สึกเป็นลบต่อความเจ็บป่วย ก็จะมีความทุกข์ใจเพิ่มขึ้นมาอีก บางทีทุกข์กายอาจจะน้อยกว่าทุกข์ใจเสียด้วยซ้ำ มีผู้หญิงคนหนึ่งห่วงใยสุขภาพมาก กินแต่อาหารสุขภาพ เช่น ข้าวกล้อง ผักปลอดสารเคมี อาหารชีวจิต แมคโครไบโอติก อาหารต้านมะเร็ง แพงแค่ไหนเธอก็ซื้อมากิน ขณะเดียวกัน ออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งเป็นประจำ ทั้งหมดนี้เพราะเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดี มีอายุยืน ไม่ป่วยไม่ไข้ แต่แล้ววันหนึ่งก็พบว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็ง เธอทำใจไม่ได้ ตลอดเวลาที่ป่วยมีแต่ความกราดเกรี้ยว ความแค้นเคือง เพราะรู้สึกว่าถูกหลอกมาตลอด ยิ่งตอนใกล้ตายยิ่งทุรนทุราย ทำใจไม่ได้ว่าเป็นไปได้อย่างไร ฉันอุตส่าห์ดูแลสุขภาพอย่างดี แต่กลับเป็นมะเร็ง สุดท้ายก็ตายอย่างไม่สงบ อีกกรณีหนึ่งเป็นผู้ชาย นอกจากไม่สนใจอาหารสุขภาพ ยังกินเหล้าสูบบุหรี่ ต่อมาเป็นมะเร็งที่ใบหน้า มีแผลใหญ่ที่แก้ม กินไปถึงจมูกปาก ต้องหาผ้ามาปิดไว้ หมอคนหนึ่งได้รับมอบหมายให้ไปเยี่ยมคนไข้คนนี้ที่บ้าน ตอนที่รู้ว่าจะไปเยี่ยมคนไข้คนนี้ เธอก็รู้สึกหนักใจ เพราะคนไข้ที่เป็นมะเร็งชนิดนี้ จะมีอาการกราดเกรี้ยวมาก เพราะความเจ็บปวด นอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็ยังมีความทุกข์ใจมาก เพราะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ออกไปข้างนอกไม่ได้ เพราะปฏิกิริยาต่อแสงจะทำให้เจ็บปวดมาก อีกทั้งผู้คนก็ไม่ค่อยอยากเจอคนไข้มะเร็งแบบนี้อยู่แล้ว จึงมักรู้สึกหดหู่ ในอเมริกาคนไข้มะเร็งใบหน้า มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงถึง25%แต่เมื่อเจอคนไข้คนนี้ หมอกลับแปลกใจ เพราะเขานั้นมีอัธยาศัยดี เจอหมอก็ทักก่อนเลยว่า สบายดีไหม คนไข้เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนนั้นตัวเองกินเหล้าสูบบุหรี่ สัมมะเลเทเมา มีครอบครัวก็ต้องเลิกกัน ลูกไปอยู่กับเมีย พอพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็ทำใจได้ว่า เป็นเพราะใช้ชีวิตแบบนี้ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ทุกข์ทรมานกับโรคนี้ เหมือนคนอื่นก็คือ เขาเล่าว่า ในแต่ละวันไม่มีอะไรทำ ก็เลยดูโทรทัศน์เป็นส่วนใหญ่ ช่องที่ดูเป็นประจำก็คือ CNN ซึ่งมีแต่เรื่องราวข่าวคราวเกี่ยวกับภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ฝนแล้ง แผ่นดินไหว อาชญากรรม สงคราม ความอดอยากหิวโหย ดูไปก็ได้แต่คิดว่า ความทุกข์เป็นธรรมดาของมนุษย์ ไม่ว่าจะรวยหรือจน ก็หนีความทุกข์ไม่พ้น พอได้คิดอย่างนี้ ก็โยงมาถึงความทุกข์ของตัวเอง ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ที่เกิดกับมนุษย์ทั้งโลก มันเป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นกับใครได้ทั้งนั้น การคิดแบบนี้ทำให้เขายอมรับมะเร็งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ไม่บ่น ไม่ตีโพยตีพาย ทำให้ใจสงบได้ แม้จะเจ็บปวดมาก กรณีนี้แตกต่างจากกรณีแรกที่พูดถึง กรณีแรก มะเร็งไม่รุนแรงเท่ากรณีที่สอง แต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นต่างกันมาก คนแรกยอมรับไม่ได้ พยายามปฏิเสธตลอดเวลา เอาแต่บ่นตีโพยตีพายว่า ทำไมต้องเป็นฉัน เกิดขึ้นกับฉันได้อย่างไร ส่วนคนที่สองยอมรับได้ ใจไม่มีอาการผลักไส จึงมีความสุขพอสมควร สิ่งเดียวที่เขาตั้งใจจะทำให้ได้ก็คือ การพยายามรักษาดูแลตัวเองให้ดี เมื่อมีเวลาอยู่กับลูกให้นานที่สุด เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อยู่กับลูกเลย หมอบอกว่าเขาอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน แต่เขากลับอยู่ได้เป็นปี ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ทุกข์ทรมานมาก ตอนตายก็ตายอย่างสงบ สองกรณีนี้มีความแตกต่างกัน ตรงที่ทำใจยอมรับได้หรือไม่ คนแรกใจปฏิเสธผลักไสตลอดเวลา คนที่สองใจไม่ปฏิเสธไม่ผลักไส ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ใช่แค่การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอก เช่น รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสเท่านั้น ธรรมารมณ์ก็เช่นเดียวกัน ธรรมารมณ์คือสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยใจ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ เมื่อมีความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเบื่อหน่าย ความเกลียด ความฟุ้งซ่าน ถ้าไม่อยากทุกข์ ก็ต้องทำใจให้เป็นกลางกับสิ่งนั้น ความโกรธที่เกิดขึ้นไม่ทำให้ทุกข์ได้ หากเราแค่ดูหรือรู้สึกมันเฉยๆ ความกลัวก็เช่นเดียวกัน ยิ่งพยายามผลักไสยิ่งเป็นทุกข์ หลวงพ่อคำเขียนสอนว่า ให้รู้ซื่อๆ คือรู้เฉยๆ คิดดีก็ช่าง คิดไม่ดีก็ช่าง ไม่ผลักไส ไม่ยึดติด หากมีความโกรธแล้ว พยายามกดข่มเอาไว้ ก็ยิ่งโกรธมากขึ้น เมื่อมีความกลัว หากพยายามข่มความกลัวไว้ ก็ยิ่งกลัวมากขึ้น ความรู้สึกผิดก็เหมือนกัน เกิดขึ้นกับใครก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละ แต่พอพยายามกดข่มมัน พยายามผลักไสมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ คือนอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว กลับทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น เพราะทุกข์นั้นผลักไส ทุกข์เพราะใจนั้นเป็นลบ เวลาทำสมาธิภาวนา จะมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเราวางใจไม่เป็น พยายามผลักไสมัน เราก็จะยิ่งทุกข์ ความคิดฟุ้งซ่านผลักไสเท่าไหร่ก็ไม่ไป ยิ่งไปกดข่มมันก็ยิ่งเครียด จากนั้นก็จะหงุดหงิด ถ้ายังทำต่อไปก็จะโกรธจนลืมตัว หลวงพ่อคำเขียนเคยเล่าว่า มีพระบางรูปตั้งใจปฏิบัติธรรมมาก เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิทั้งวัน แต่ทำอย่างหน้าดำคร่ำเคร่ง พอเดินผ่านอีกทีก็เห็นท่านเอารองเท้าแตะฟาดหัว พร้อมกับพูดว่า ทำไมมันคิดมากอย่างนี้ ทำไมมันไม่หยุดคิดสักที นี่เป็นเพราะท่านพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด พอมีความฟุ้งซ่าน ก็พยายามกดข่มมัน พอทำไม่สำเร็จก็เครียด หงุดหงิด ไม่พอใจ สุดท้ายก็โกรธ พอโกรธก็ลืมตัว เอารองเท้าแตะฟาดหัวตัวเอง ท่านปฏิบัติธรรม เพราะอยากสงบ อยากให้เกิดความรู้สึกตัว แต่สุดท้ายกลับฟุ้งซ่านหนักขึ้นจนลืมตัว ลืมตัวหนักยิ่งกว่าคนที่ไม่ปฏิบัติเสียอีก นั่นเป็นเพราะยึดติดในความสงบ พออยากได้ความสงบ ก็จะไม่ชอบความฟุ้งซ่าน พอความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็ผลักไสกดข่มมัน แต่ยิ่งผลักไสมันก็ยิ่งรบกวนรังควาน ความทุกข์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือ วางใจเป็นกลางกับความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น แค่รู้ทัน หรือดูมันเฉยๆเท่านั้นก็พอ มีหมาจำพวกหนึ่ง ที่เจ้าของบ้านดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่เวลาเจ้าของบ้านออกไปทำงาน มันจะตะกุยโซฟา กัดผ้าม่าน บางทีก็ขี้ใส่พรมจนเลอะเทอะ พอเจ้าของบ้านกลับมาถึงบ้านก็ดุมัน แต่วันต่อมามันก็กลับทำหนักกว่าเดิม เจ้าของบ้านจึงตีมัน แต่แทนที่มันจะเลิกทำ มันกลับทำหนักขึ้น ยิ่งตีหนัก มันยิ่งทำมากขึ้นกว่าเดิม ผู้รู้ด้านหมาแนะนำเจ้าของว่า อย่าไปสนใจมัน ให้ทำทีเหมือนกับว่าไม่มีมันอยู่บนโลกนี้ ไม่ดุด่าว่ากล่าวมัน ถึงแม้มันจะกัดโซฟา ขี้ใส่พรมก็ตาม ทำอย่างนี้ไม่กี่วัน มันก็จะเลิกอาละวาดในที่สุด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่ามันอยากได้ความสนใจจากเจ้าของบ้าน และคิดว่าการอาละวาดจะทำให้เจ้าของบ้านสนใจมันมากขึ้น ถ้าเจ้าของบ้านดุด่ามันหรือตีมันก็แสดงว่ามันทำได้ผล ทำให้เจ้าของสนใจมัน ดังนั้นมันจึงทำซ้ำอีก แต่พอเจ้าของบ้านทำเป็นไม่สนใจมัน มันก็ไม่รู้ว่า วิธีนี้ไม่ได้ผล ขืนทำไปก็จะถูกลงโทษ ไม่มีอะไรที่จะลงโทษมันได้มากเท่ากับ ไม่ให้ความสนใจกับมัน ดังนั้นมันก็จะเลิกทำลายข้าวของในที่สุด อารมณ์อกุศลต่างๆที่มารบกวนรังควานใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเรายิ่งสนใจมันก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งผลักไสมันก็จะยิ่งรบกวนเรามากขึ้น วิธีที่ควรทำก็คือ อย่าไปสนใจ ไม่ผลักไส และไม่เอออห่อหมกด้วย หรือถ้าเราทำได้มากกว่านั้น ก็ให้รู้ด้วยใจที่เป็นกลาง รู้เฉยๆ เมื่อความโกรธ ความฟุ้งซ่าน ความเบื่อเกิดขึ้นมา ก็แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ทำเป็นไม่สนใจมันก็ได้ ไม่นานมันก็ดับไปเอง เปรียบไปก็เหมือนกับกองไฟ ยิ่งพยายามทำอะไรกับมัน เหมือนกับเติมเชื้อไฟไปให้มัน ทำให้มันลุกโพลงมากขึ้น การให้ความสนใจมันก็คือการต่ออายุให้กับอารมณ์เหล่านั้น ทำให้มันได้ใจ ถ้าเรานั้นไม่สนใจ หรือแค่ดูมันเฉยๆ ไม่ผลักไส ไม่ชิงชัง มันก็จะค่อยๆดับไปเอง ลองฝึกใจเป็นกลางกับทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอารมณ์ภายนอกหรืออารมณ์ภายใน โดยเฉพาะอารมณ์ที่ไม่พอใจ คืออนิตถารมณ์ จะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส หรือธรรมารมณ์ มันจะเป็นลบกับเราอย่างไร เราก็เป็นกลางกับมัน ไม่ต่อต้านมัน ไม่นาน มันก็จะเลือนหายไปเองครับ เรื่องเล่าธรรมะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างงานต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ